วันนี้จะมาส่งการบ้านในเรื่องของการทำกสิกรรมไร้สารพิษเพื่อการแบ่งปันนะคะ ที่ที่แปลงผักเนี่ยนะคะจะปลูกผักที่ทานที่ทานเองนะคะแล้วก็แบ่งปันเนี่ยสิบกว่าอย่างนะคะแต่ในวันนี้จะมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการทำวัสดุเพาะกล้านะคะซึ่ง ซึ่งผักที่เราปลูกเนี่ยปลูกหลายอย่างทั้งผักที่ขึ้นง่ายและผักที่ขึ้นยากดังนั้น ที่ผ่านมานี่ก็คือจะซื้อวัสดุเพาะกล้าก็คือพีชมอสซึ่งราคาแพงนะคะตอนนี้ตัวเองก็ได้ทำขึ้นมาเองแล้วก็ได้แบ่งปันความรู้นี้แก่ แก่คนอื่นๆนะคะแล้วก็ใช้อยู่ด้วยแล้วก็มันประหยัดจริงๆเนื่องจากว่าเราลงทุนเพียงแค่ไม่กี่สิบบาทเราก็สามารถได้วัสดุเพาะกล้าเนี่ยหนึ่งกระบะได้สบายๆนะคะเดี๋ยวจะ หยิบให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีตัวเขียวๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นแหนแดงนะคะ แหนแดงเนี่ยเราช้อนขึ้นมาแล้วก็ตั้งให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ตัวสีดำๆตัวนี้เป็น เป็นมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ตัวสีน้ำตาลตัวนี้จะเป็น ขุยมะพร้าวนะคะตัวขุยมะพร้าวเนี่ยเราต้องแช่น้ำ อย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะแล้วก็รินน้ำออกเพื่อเอาสารฝาดออกนะคะไอตัวสารฝาดเนี่ยมันจะ ไปชะงักชะงักการเจริญเติบโตของของรากพืชนะคะ เขาเรียกว่าสารเทนนินนะคะนะทีนี้ไอตัวตัว ตัวที่เป็นมูลไส้เดือนเนี่ยนะคะเราไม่ใช้มูลไส้เดือนก็ได้ เราใช้มูลวัวมูลอะไรก็ได้มูลแต่ต้องต้องผ่านการหมักนะคะถ้าเอามาสดๆเลยเนี่ยไม่เหมาะที่จะมาเพาะได้เลยในสามส่วนเนี่ยเราสามารถเอามาคลุกกันนะคะให้เข้ากันแล้วก็ เอาไปเพาะกล้าได้เลย ถ้าเอาไปปลูกเนี่ยนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปร่อนไม่ต้องร่อนขุยมะพร้าว นะคะแต่อันนี้เราจะไปเพาะกล้าก็คือเพาะผักเมล็ดผักให้งอกก่อนที่จะเอาไปลงแปลงนะคะ นะคะ ทีนี้ตัวมูลไส้เดือนเนี่ยนะคะเราถ้าเราไม่มีเนี่ยเราไม่ต้องการใช้สัตว์เนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะคะแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราอย่าใส่อัตราส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คืออัตราส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลย นะคะแล้วแต่ว่าหนึ่งส่วนของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะอันนี้จะใช้มูลไส้เดือนก็คือหนึ่งส่วนหมดเลยทีนี้ตัวแหนแดงเนี่ยเราใช้มากมากก็ได้นะคะมากกว่าหนึ่งก็ได้เพราะว่าพอเวลาเขาเขาแห้งแล้วเนี่ยเขาก็จะยุบลงนะคะจะยุบลงไป เราก็เอาสามตัวเนี่ยมาคลุก ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เพาะกล้าได้เลย ถ้าเราเอาสามตัวนี้ไปปลูกผักเนี่ยได้ไหมได้ค่ะดีมากเลยแต่ว่ามันเปลืองนะคะมันมันสิ้นเปลืองไปถ้าทำแบบนี้เราต้องการที่จะเอาไปเพาะกล้าเฉยๆเพื่อจะเอาไปลงแปลงนะคะ ในตัวแหนแดงเนี่ยเวลาเราจะเพาะเนี่ยเราจะต้องเอามือขยี้เขานะคะให้มันให้มันละเอียดละเอียดหน่อยเพื่อจะ รากพืชเนี่ยเขาจะได้ไปได้ง่ายเหตุผลในการมาใช้แหนแดงก็เพราะว่าในแหนแดงนี่เขาจะมีไนโตรเจนสูง นะคะมันจะช่วยในเรื่องของการ งอกของรากพืชแล้วก็ต้นพืช พอเวลาเราเพาะเพาะกล้าได้ประมาณสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเมื่อกล้าโตได้ประมาณสักสี่ใบเนี่ยเราก็สามารถเอาไปลงแปลง หรือเอาไปปลูกในกระถางได้เลยนะคะอันนี้ก็มามาแชร์ประสบการณ์ในในเรื่องของการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะเพื่อว่าพี่น้องท่านใดที่ อาศัยอยู่ในเมืองนะคะที่ไม่มี ที่ดินมาก แล้วก็ไม่มีวัสดุอะไรที่ที่ต้องใช้เยอะเนี่ยเราก็เราก็ไป ร้าน ขายอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยนะคะขายต้นไม้เนี่ยเราก็ไปซื้อพวกมูลไส้เดือนหรือก็ขี้วัวแห้งอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ขุยมะพร้าว นะคะทีนี้ถ้าไม่มีแหนแดงเนี่ยได้ไหมก็ได้ค่ะสองส่วนเนี่ยก็ก็เพาะได้แล้วแต่ทีนี้เราเนี่ย ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้แหนแดงมาเราก็เพาะแหนแดงไว้เรื่อยๆแล้วก็เอาแหนแดงเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์พอหลังจากที่เราเพาะกล้ากับตัวแหนแดงเนี่ยนะคะพอไปลงแปลงผักแล้วมันจะช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นแล้วเราไม่ต้องรดน้ำมากนะคะไม่จำเป็นต้องรดน้ำเช้าเย็นก็ได้เพราะว่าตัวแหนแดงนี่ก็จะมีความชื้นอยู่แล้วก็ถ้าเราอยากจะเก็บไอตัวพิสมอสนี้ไว้นานๆเนี่ยนะคะตัวที่เป็นวัสดุเพาะกล้าตัวนี้นานๆนี่ก็คือเราจะต้องเอาแหนแดงเนี่ยไป เอาไปตากแดดให้แห้งสักประมาณสักสองสามแดดแล้วเราสามารถจะเก็บไอตัว วัสดุเพาะกล้านี้เอาไว้ได้นานเป็นปีๆนะคะแต่นี่ก็คือเราเราทำไม่มากเราก็สามารถคลุกแล้วก็ปลูกได้เลยโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการหมักอีกแล้วเพราะว่า มูลสัตว์เนี่ยมันก็ผ่านการหมักมาแล้วแล้วก็ ขุยมะพร้าวเนี่ยเราผ่านการแช่น้ำมาแล้วนะคะก็สามารถใช้ได้เลยนะคะพี่น้องท่านใดที่สนใจจะปลูกผักไร้สารพิษเนี่ยนะคะก็สามารถนำความรู้เนี่ยนะคะเอาไปใช้ได้นะคะประมาณนี้ค่ะครู ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ โอ้ยดีเยี่ยมเลยค่ะ คลุกแล้วใช้ได้เลย ไม่ต้องหมักใช่ไหมคะอืมแต่
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเพราะว่ามูลสัตว์เนี่ยเขาผ่านการหมักมาแล้ว นะคะแต่ถ้าว่ามูลสัตว์ไม่หมักเนี่ยเราอย่าเอาไปเพาะอย่าไปเพาะเลยนะคะเพราะว่ามูลสัตว์เนี่ยเขาจะมีความเค็มค่ะแล้วก็เอาไปคลุกแบบนี้มันจะเกิดความร้อน นะคะจะทำให้รากเนี่ยไม่เดินแล้วก็ทำให้รากเน่าไปด้วยซ้ำไป นะคะต้องผ่านการการหมักมาก่อนแต่อย่างขี้วัวนะคะถ้าเราเราไปซื้อตามร้านเนี่ยเราต้องเอาขี้วัวเนี่ยไปแช่น้ำ นะคะแล้วก็แช่สักสองสามน้ำอะค่ะนะคะแล้วก็รินน้ำรินน้ำจากขี้วัวเนี่ยออก แต่ว่าน้ำที่เรารินออกมาเนี่ยเราไปรดต้นต้นไม้ได้เลย นะคะเอาไปเราไปแช่สักสามสามครั้งนะคะเอารินน้ำออกสามครั้งแล้วก็ตักขี้วัวเนี่ยมาตั้งให้แห้ง นะคะเอามาให้แห้งเพราะว่าขี้วัวที่มันมันมันอยู่ในกระสอบเนี่ยมันจะเป็นก้อนมันเอาไปเพาะกล้าเนี่ยไม่เหมาะเลยแล้วก็จะทำให้รากเนี่ยไม่ไม่งอกนะคะ ทีนี้ที่ง่ายที่สุดก็คือถ้าจะไปซื้อมูลสัตว์มาทำไอตัววัสดุเพาะกล้านี่ก็คือมูลไส้เดือนเนี่ยจะเหมาะที่สุดเลยเพราะว่าเขาจะผ่านการกระบวนการย่อยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
อืม
สามารถใช้ได้เลย นะคะประมาณนี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่สอนเป็นความรู้มากเลยเนาะในการที่จะมาเพาะกล้า มันเป็นการเพาะที่ยากนะว่าผักบางอย่างนี้เพาะยากมากเลยนะคะแต่พี่สอนทำให้ดูง่ายขึ้นนะคะ เออ แล้วก็ ไอการใช้พวกแหนแดงนี่เราต้องตากให้แห้งก่อนไหมคะไม่ต้องตากให้แห้งใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะ สามารถคลุกแล้วก็ปลูกได้เลยแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องของการรดน้ำเพราะว่าในแหนแดงนี่เขาจะเก็บความชื้นได้ดีแต่ถ้าเราต้องการจะเก็บวัสดุเพาะกล้านี้ไว้ใช้วันต่อๆไปที่เราจะไม่ใช้เลยเนี่ยเราก็ต้องตากแหนแดงให้แห้งก่อน
อืม
อ่าทีนี้พอมันชื้นหมดเนี่ยนะคะเวลาเราจะเพาะกล้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องรดน้ำที่จะก่อนที่จะหยอดเมล็ดเพราะว่าในตัวแหนแดงนี่ก็ชื้นอยู่แล้ว เราเท่าแต่ขยี้แล้วก็คลุกให้เข้ากันแล้วก็เราสามารถ เอาเม็ดเนี่ยโรยแล้วปลูกได้เลยนะคะ สามารถหยอดในหลุมในในกระบะเพาะได้เลย นะคะค่อยรดน้ำทีหลัง
ค่ะ
มันก็จะง่ายแล้วก็ประมาณไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยนะคะผักทุกอย่างเนี่ยก็จะงอกนะคะ
อืม
มันก็จะง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเทคนิคเนาะพี่น้องเราจะได้นำไปใช้นะคะในการทำกสิกรรมอนุโมทนากับการแบ่งปันวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ